เป็นสะพานมือครับ
แล้วเราก็ต้องรีบถ่ายแล้วก็กลับขึ้นไป ทีนี้มาอยู่ตรงนี้ นิ้วหลบไปดิ ไม่ได้ นิ้วหลบ
ใช้ดูครับนี่ครับสะพานโกลเด้นบริดจ์ มือครับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวของดานังนะครับ
Dari sono, dari sono. Meong, meong.
โรงหนังมันคล้ายๆเป็นเขตโรงหนังโรงทองที่มันมีการแสดง นะครับ ตอน ไม่ทราบว่ากี่โมงนะครับต้องไปดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหม ครับนี่คือฝั่งข้างหลังครับ
พี่เตยอันไหนที่ถ่ายไว้ส่ง ไม่ชอบถ่ายรูปไง
บานาฮิลนี่ก็ต้อง จริง ตอนนี้เรากำลัง นั่งกระเช้าไฟฟ้านะครับขึ้นบาบาฮิลนะครับบานาฮิลนะครับ เราดูกันนะครับกระเช้าก็จะ ใช้เวลาประมาณ30 นาที นะครับก็จะถึง
แล้วมันเย็น
บานาฮิล
เตรียมเสื้ออะไรมาเนี่ยต้องเย็นนะ
เย็นเลยครับ เราจะขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ด้านหลังครับ
อยู่ไหนอ่ะ เอาไม่ทำงานเหรอ
จะเห็นเราจะเห็นน้ำตกด้วยนะครับ
มิ้นดูนี่
นู่นมีน้ำตกด้วยเห็นไหม
ตกด้วยครับ
เออ แต่ไม่กล้ามองล่างเยี่ยจะแตก กลัว <laughs> กลัวความสูง
นี่คือกระเช้าไฟฟ้า ประมาณ
กลับวันอังคาร
30 นาทีครับก็จะถึงครับ เป็นภาพสวยครับ
นี่สูงมาก มีน้ำตกด้วยมิ้น
มีรอบๆข้างครับ ของกระเช้าไฟฟ้าครับ
เห็นปะ
ก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับ
ประมาณ15 นาทีถึงมิ้ม
ตอบมองข้างล่างดิ
ไม่กล้าพี่นุช
นี่น้ำตกข้างล่างนะครับ ให้ดูตกน้ำตกข้างล่างครับ
อ่ะทำไมวันนี้หยุดเอานี่วันอาทิตย์ลืมไป เออฉันลืมไปว่าวันนี้อาทิตย์
ข้างหลังครับข้างหลังสวยครับ
อะไรดัง
ก็มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
พี่เตยนั่งก่อน
เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก
อ๋อพี่เตยบอกห้ามยืนนั่นไง
เออมันเลยดัง
มันห้ามยืนเห็นไหม
ว่าอะไรมันดัง
ดูตรงนี้มันก็จะมี ใครดูครับ ตรงนี้ครับ
โอ้ดูน้ำตกสวยมากเลย
ข้อปฏิบัติของ
นี่มิ้นดูน้ำตก
กระเช้าว่ามันมีอะไรบ้างครับ ข้างล่างก็จะมีน้ำตกครับ น้ำตกที่ด้านหลังครับ
อันนั้นน้ำตกนะอันนี้ดูหน้าฉันนี่
เป็นน้ำตกครับ
เอ้ยนี่เพลงเขาเปิดเหรอ
เออเขาก็เปิดเพลง
แต่เมื่อกี้กิ้งกิ้งอ่ะเพราะว่าแม่ยืน
ใช่ ถ้าเรา ที่นี่เขาห้ามยืนครับ
โอเคมิ้น
ห้ามยืนด้วยครับ
แล้วถึงมาข้างบนแล้วถ่ายดู
นะครับแล้วจะถึงบนสุดแล้วครับแล้วก็จะน่าจะต่อไปอีกหน่อยนะครับ
นู่นมองไปข้างล่างนู่นหันไปไม่น่ากลัว
ดูข้างล่างครับ ดูข้างล่างครับ
ใกล้ถึงแล้ว
หูอื้อเลย
เป็นน้ำลายลูก
จี้ ดูนี่
โอ้โห
ไปอีกไกลค่ะ
ใช้เวลาประมาณอีกนานนะครับกว่าจะถึงครับ
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เสียว
ไม่ร้อนตอนนี้กำลังตอนนี้ขึ้นมาบนนี้เย็น
กระเช้าก็จะโยกโยกนิดนึง
ที่นี่เย็นกลางคืนหนาว
สักพักก็จะถึงครับ
Chào mừng quý khách và các bạn nhỏ đã đến với Sun World Bà Nà Hills. Kính thưa quý khách, được kiến tạo bởi tập đoàn Sun Group và chính thức đi vào
เดี๋ยวถึงข้างบนแล้วจะถ่ายให้
วัดเก่าที่มีตั้งแต่แรก
วัดจีนเนี่ยวัดจีน
ตอนนั้นเดินจากนู่นมา
ก็ใกล้จะถึง ยอดของบานาฮิลแล้วนะครับ
แสดงว่ามันต้องมีถนนถึงดิเขาถึงได้มีรถ
มัน10 ล้อขึ้นมาได้เห็นไหมล่ะ
น่าจะปีนทางนู้นไหม
วน
ให้ดูรอบๆนะครับ นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆ
เหมือนทำนองว่า ขึ้นทีเดียวแล้วลงเช้าเลยเงี้ย
ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ
ตรงนี้สวย
สร้างอะไรบ้าง
ต้องเตรียมตัวนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็มาถึง บานาฮิลนะครับตอนนี้เราจะไปดู ส่วนต่างๆของบานาฮิลนะครับ ว่ามีส่วนอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ คน คือคนค่อนข้างเยอะมาก เราดูข้างหน้าครับน่าจะเป็นคล้ายๆปราสาทครับ สวยทีเดียวครับนะครับ ปราสาทข้างหน้าครับ มันจะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับประมาณ3ส่วนของที่นี่นะครับ นี่ก็ใช่เป็นปราสาทครับ ให้ดูปราสาทข้างหน้าครับ ดู ของปราสาทครับ
ทุกคนครับห้องอาหารเช้าของคณะเรานะก็คืออยู่ตรงนี้ห้องนี้
ในของสา ปราสาท ดูปราสาทข้างหน้าครับ
ห้องประตูสีแดงตรงนี้ แล้วก็มันจะอยู่ซ้ายมือ แต่ว่าเวลาไปทานอาหารเช้าก็ต้องมีคูปองอาหารเช้าเช่นเดียวกัน คูปองอาหารเช้าเนี่ยจะมีติดอยู่ในซองคีย์การ์ดที่ทุกท่านเลย นะครับ
เราเดินใกล้ๆไกลนะคะ เวลาเขาหยุดอธิบายเราจะได้
อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆครับ บานาฮิลล์ครับ ดูครับคนเยอะมาก อันนี้ก็ คล้ายๆโรงเบียร์ครับ คล้ายโรงเบียร์ของที่นี่ครับ ต้องหาเวลามาถ่ายรูปอีกทีนะครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะครับ อาจจะหลงกันได้ เดินดีๆครับ ดูครับ ไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคตามผมนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายรูปอีกทีครับ ข้างหน้าคล้ายๆก็เป็นคล้ายๆปราสาทนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินไหมเพราะคนค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากครับ นี่ปราสาทครับ
Sun World Bà Nà Hills xin kính chào quý khách. Chỉ còn có ít phút nữa, chương trình biểu diễn của các nghệ sĩ quốc tế sẽ diễn ra. Kính mời quý khách nhanh chân di chuyển đến khu vực sân khấu để đón xem chương trình. Chúng tôi xin nhắc lại, chỉ còn ít phút nữa, chương trình biểu diễn của các nghệ sĩ quốc tế sẽ diễn ra. Kính mời quý khách nhanh chân di chuyển đến khu vực sân khấu để đón xem chương trình. Kính chúc quý khách sẽ có những trải nghiệm truyền niềm vui tại Sun World Bà Nà Hills.
ตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานมือนะครับสะพานโกลเด้นบริดจ์นะครับ ตอนนี้คน ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เราจะเห็นนะครับสะพานมือ สะพานโกลเด้นบริดจ์นะครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างดีครับมีหมอกเล็กๆน้อยนะครับให้ดูนะครับคนค่อนข้างเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก คนแล้วก็หลายร้อยคนนะครับ มาดู ที่นี่นะครับ เป็นช่วงที่ คนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือสะพานโกลเด้นบริดจ์นะครับ ดูครับ โชว์ มันเยอะจริงๆ ครับ ไปเป็นหนึ่งสะพานมือครับ
แล้วเราก็ต้องรีบถ่ายแล้วก็กลับขึ้นไป ทีนี้มาอยู่ตรงนี้นิ้วหลบไปดิ ไม่ได้นิ้วหลบ
ให้ดูครับนี่ครับสะพานโกลเด้นบริดจ์ มือครับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวของดานังนะครับ
หนึ่งสอง
คนเยอะมาก
Dữ dội hình nha, sẽ để hồi lạc mất người.
เห็นไหมครับ สะพานโกลเด้นบริดจ์ครับแล้วที่เราจะไปดูที่อื่นกันบ้างนะครับ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
เราก็คือจุด1 2 3 4สีเหลือง ที่เมื่อกี้อยู่ในแผนที่นะฮะก็คือเป็นเขตของโรงหนังโรงละคร
ของโรงหนังโรงละครที่ไกด์บอกนะครับ
วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดท่านไหนอยากจะเดินมาดูหนังดูละครเนี่ย
รอบๆครับ
ท่านเดินเข้าไปปุ๊บ มาชั้นสองมันก็จะมีโรงหนัง3 4มิติ
เขตโรงหนัง ให้ดูครับ
มันก็จะเป็นพวกแบบ
โรงหนังมันคล้ายๆเป็นเขตโรงหนังโรงละครที่มันมีการแสดง นะครับ ตอน ไม่ทราบว่ากี่โมงนะครับต้องไปดูตอนเช้าอีกทีนึงครับ
แล้วเราก็จะกลับมาได้กินสายมากฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้ทุกท่านรู้จักว่ามันเป็นทางนี้เขตมุมเลยเข้าไปในนั้นคือ
เป็นเขตมูลเขาบอกเขตมูลเวิลด์
ดูหนังได้ทุกเรื่องนะครับไม่มีการตรวจบัตรหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับเสร็จแล้วก็คือกลับทางเดิมเพราะทางรถไฟไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้วเพราะมันยังปิดยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ นะไม่
ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของซันเวิลด์นะครับ เป็นในส่วนของ ซันเวิลด์ที่ของที่ซันเวิลด์ครับ ดูครับ ข้างของซันเวิลด์ครับ จะเป็นปราสาท ช่วงนี้หมอกเริ่มลงแล้วนะครับ ข้างหลังหมอกเริ่มลงนะครับดูครับมันดูปราสาท เห็นปราสาทข้างหลังครับ เห็นไหม ครับนี่ปราสาทข้างหลังครับ
หนูไม่ชอบถ่ายรูปไง
มา บานาฮิลนี่ก็ต้องจริงแล้วเราต้อง มาที่นี่สัก 2-3 วันครับเพื่อจะเที่ยวให้มันหมดครับค่อนข้างกว้างทีเดียวครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก20 องศาครับ ของบานาฮิลครับ มาไปดูโซนอื่นกันบ้างครับ นี่ครับข้างหลังจะเห็นปราสาทชัดๆครับ ครับ ปราสาทชัดๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดู
วันเสาร์ไง
ในโซนอื่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอีก โซนนะครับ ช่วงนี้ หมอกเริ่มลงนะครับหมอกลงจัดมากครับ อาจจะมองอะไรไม่ถนัดนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหมอกไหม หมอกลงค่อนข้างจัดเลยครับดูครับ อากาศก็เริ่มเย็นนะครับผมว่าน่าจะมาสัก ตอนนี้น่าจะมาสัก 18-19 นะครับโหมีบิงโกด้วย มีเล่นบิงโกด้วยครับ คล้ายๆบิงโกครับ คล้ายๆบิงโกนะครับ มันก็หมุนกับแล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ตุ๊กตา เอาดิพี่รู้จักเล่น
บิงโก
200 กว่า
การเล่นบิงโกนะครับ
ได้ตัวใหญ่มาเป็นภาระอีก
เราเล่นเราต้องได้ตัวใหญ่อยู่แล้ว
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็น
จ๋าแสนห้าดอก
ข้างหน้าเราจะเป็นปราสาทนะครับ ค่อนข้างเยอะและสวยงามมากครับ นี่ครับ
เขาซ้อมเหรอ เขาซ้อมการแสดง เขาซ้อมอยู่
เราจะเดินไปเรื่อยๆครับแล้วก็นี่จะเป็นอีกโซนหนึ่ง เราต้องเช็คอินนะครับ
ไม่อาบเขาไม่มีชุด ชุดมันพอดีมาก
เรามาเจอตรงนี้ครับเป็นตรงนี้เป็นตรงจุดต่างๆของสตาร์บัคครับแล้วก็ จะมี Pop Mart ตรงนี้ด้วยนะครับ
กี่โมงแล้วอะตอนเนี้ย
นี่ครับ เข้ามายัง อีกโซนนึงครับ คนก็เริ่ม ไม่ค่อยมี เมื่อตอนช่วงที่มาแรกๆคนค่อนข้างเยอะครับตอนนี้พอตอนเย็นก็ คนน่าจะลงไปบ้างไปบางส่วนแล้วนะครับ
ไม่มีโปรแกรมไปทุ่งนา
ปราสาทสวยๆครับ ที่นี่ครับ ที่นี่เราก็เหมือนกับเราไป บานาฮิลก็เหมือนกับสวนสนุกที่หนึ่งครับ ที่บรรยากาศเมืองสวยๆเต็มไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ค่อนข้างเยอะ ครับ นี่ครับ เต็มไปหมดครับสิ่งสวยๆงามๆครับปราสาทที่เราสร้าง ดูครับรอบๆ
เราอยู่ตรงนั้น แล้วเต้นก็มาเดินเล่นอยู่เนี่ยคนเดียว
เออ ไกด์มาหรือยัง
เราจะไปเช็คอินที่พักก่อนครับนู่นครับ ครับหมอกลงเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอิน ห้องพักก่อนครับ